สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ สิบเอ็ด ของ ที ที เอ Sound Consultant นะครับผมโตติงต๊องไม่คนทำเช่นเคยนะฮะในวิดีโอบล็อกตอนนี้นะครับถูกจัดทำขึ้นมาอย่างเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งได้สนทนาโทรศัพท์กับทางลูกค้ารายหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ ต้องบอกกันก่อนว่าจบอย่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับ ในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับ เวลาที่เรากำลังพูดถึงหรือคิดถึงกระบวนการที่จะทำงานสัมมนาหรือว่างานสาธิตสินค้า หรือว่าเป็นงานในลักษณะที่จะเป็น town hall ที่มีคนขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็น ซี อี โอ เป็น วี ไอ พี นะครับแล้วก็เขาก็จะพูดใหม่เขาก็จะพูดเดินพูดโดยที่ไม่ถือไมค์นะครับ แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้มันจะมี option อย่าง Countryman ISOMAX หรือว่าเป็นไมโครโฟนอะไรที่เป็นทรงประมาณนั้นนะครับ ก็คือที่เห็นอยู่ในรูปนะฮะ แล้วก็อีก option หนึ่งเนี่ยที่ยังเป็นโอสกูแต่ว่าก็ยังมีคนใช้กันอยู่คือไมค์ติดเสื้อที่อยู่ตรงนี้ครับนะครับ ทีนี้ ปัญหาที่ผมเจอในการสื่อสารกับลูกค้านั่นก็คือว่าผมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะมาเช่าคลิปไมค์หรือว่าไมค์ติดเสื้อเพื่อไปใช้กับ วี ไอ พี หรือวิทยากรที่จะอยู่ใน งานประเภทอย่างนี้นะครับ ผมก็จะถามก่อนเลยว่าอย่างที่หนึ่ง ลูกค้าพอรู้ไหมว่าผู้ที่ใช้ไมโครโฟนเนี่ยเป็นนักพูดมืออาชีพหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเป็นนักพูดมืออาชีพเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปใช้ที่ไหนนะไมค์คลิปไมค์ติดเสื้อคุณเอาไปเลยครับนะฮะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นนักพูดที่ เข้ามาเช่าเปล่าจากทางผมแล้วด้วยนะครับ คุณเอาไปเลยครับ ผมไม่เคยห่วงครับ เพราะว่า คุณเก่งอยู่แล้ว คุณเจนเวทีอยู่แล้วนะฮะคุณสามารถที่จะ พูดแล้วก็เปล่งเสียงได้อย่างชัดเจนจัดจ้านนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผู้ที่จะเอาไมโครโฟนไปใช้หรือผู้ที่จะใช้ไมโครโฟนของผมเนี่ย เป็นสมมุติว่าเป็น ซี อี โอ บริษัท นะครับหรือว่าเป็น วี ไอ พี แบบผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองอะไรอย่างนั้นเลยนะครับนักธุรกิจใหญ่ระดับ ร้อยล้านหรือพันล้านเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่น่าคิดละครับ เพราะว่าคนพวกนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นักพูดมืออาชีพนะครับ คุณจะมาคาดหวังให้เขา project เสียงไม่ได้นะครับ อย่างในวิดีโอบล็อกตอนก่อนๆที่ผมเคยพูดถึงเรื่องทิศทางการรับของไมโครโฟน ผมได้เคยพูดไว้ถูกไหมครับว่า ไมโครโฟน ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่โง่มากนะครับ เสียงที่ดังที่สุดชนะเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ save ปัญหาว่าเราไม่รู้ว่า วี ไอ พี เวลาอยู่ที่หน้างานเขาจะพูดแผ่วขนาดไหนนะครับ ผมเคยเจอบางคนเขาพูดได้แผ่วขนาดนี้เลยนะครับ พูดในลำคอฮะนะฮะแน่นอนว่า วิธีที่จะสังเกตว่า วี ไอ พี หรือว่าผู้พูดท่านไหนเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นนักพูดมืออาชีพนะครับ ให้เราสังเกตตอนที่เขากระแอมครับ ถ้าเกิดว่าเสียงกระแอมเขาเนี่ย <coughs> อย่างเงี้ยมันดังกว่าเสียงพูดเขานะฮะนั่นแปลว่าเขาออมเสียงเขาไม่อยากจะพูดดังนะครับพอเขาไม่อยากจะพูดดังเนี่ยระบบเสียงที่เราทำเนี่ยหรือบางทีผมเอาระบบเสียงเข้าไปเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเร่งสู้ได้นะครับ เพราะว่าสมมติว่าห้องใหญ่ ห้องมันเสียงก้องนะครับแน่นอนว่าไมโครโฟนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น omni เป็น cardioid เป็น super cardioid hyper cardioid เราไม่ใช้นะฮะด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ มันก็จะรับเสียงห้องเข้ามาด้วยนะครับมันก็จะเป็นแทนที่คุณจะได้ยินเสียงพูดอย่างชัดเจนนะฮะคุณก็ได้ยินเสียงก้องว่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 องด้วยอย่างตอนนี้เนี่ยผมหันหน้าพูดเข้าหากำแพงอยู่ก็น่าจะพอได้ยินอยู่นะครับ อารมณ์ที่ อารมณ์ที่เราจะได้ยินคุณภาพเสียงเนี่ยถ้าเกิดเราเจอ วี ไอ พี ที่ไม่ใช่เป็น experience talker หรือว่าเป็นคนที่รู้ตัวต้องเปล่งเสียงในการพูดเนี่ย มันจะก้องก้องอารมณ์ประมาณแบบ อย่างที่จะได้ยินอย่างเงี้ยฮะนะฮะก็คือมีเสียงก้องก็คือมี slap back forth แล้วก็เสียงอ่อนๆนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่ามันถึงเร่งไม่ขึ้นครับมันหอนก่อนเพราะว่ามันก็ไปรับเสียงที่มันพุ่งออกมาจากลำโพงเนี่ยก้องกลับเข้าหาไมค์นั่นเองนะครับมันถึงมี option ที่เขาเรียก ISOMAX ไง พวก ear set พวกอะไรที่อย่างเงี้ยครับนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะผมต้องขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้นะเนื่องจากว่าผมไม่ต้องการที่จะ โฆษณาหรือว่าหรือว่าจะอวดสรรพคุณว่า product ที่ผมมีไว้ให้บริการมันดีขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมใช้ไมค์คลิปตัวที่ผมไม่ได้เอาไว้ให้เช่านะครับแล้วก็ตัว ear set ที่ผมถืออยู่ในมือตรงนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ผมไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้นะครับไมค์ที่ผมอยู่เนี่ยคือไมค์ติดเสื้อถูกไหมฮะเสียงรับเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดว่า เราใช้หลักการว่าเสียงที่ดังที่สุดชนะเสมอดังนั้นเราจะเลื่อนไมค์ติดเสื้อ ขึ้นมาพูดที่แก้มครับ สังเกตอะไรไหมฮะ เสียงดีขึ้นเยอะนะครับ ใช่ไหมฮะเสียงก้องหายไปเลยใช่ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะก็เพราะว่ามันอยู่กับใกล้กับแหล่งกำเนิดมากไงพอมันใกล้กับแหล่งกำเนิดมากเนี่ยแน่นอนว่าเสียงที่มันมาจากพวกกำโพงกำแพงหรือสะท้อนหรือว่าเสียงก้องอะไรเนี่ยมันก็หายไปด้วยเพราะว่าไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ที่โง่มากผมย้ำตลอดว่ามันคืออุปกรณ์ที่โง่มากนะครับเมื่อไหร่ที่คุณ เอา ไมโครโฟนมาอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดได้ อย่างนี้นะครับ โอกาสที่หอนมันยากมากครับถึงคุณจะพูดแผ่วมันก็ยังเหลือที่ให้เร่งได้มากกว่า ไอ้อย่างเงี้ยครับ นะฮะแล้วไอ้ ISOMAX เนี่ยหลายๆคนนี่จะมีความคิดว่าแม่งมันดีกว่ามันดีกว่าไมค์ติดเสื้อตรงไหนวะมันดีกว่าไมค์ติดเสื้อยังไงบางคนก็มีการอนุมานว่ามันคือไมโครโฟนที่สำหรับงานแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยนะที่นี้เลยครับว่ามันก็คือไอ้เนี่ยครับ สีครีม แล้วก็แทนที่มันจะเป็นสายมันก็เป็นก้านก็คิดซะว่า เวลาที่เราใช้ ISOMAX ก็เหมือนกับเราเอาไมค์ omni หนึ่งตัวนะครับไปจ่อที่หน้าแก้มนั่นเองนะครับมันคือไมโครโฟนแบบนี้แหละที่มีคุณสมบัติกันน้ำแล้วก็แทนที่จะเป็นสายก็ให้มันเป็นก้านลวดเพื่อที่จะล็อกกับหูได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิดีโอนี้เนี่ยถึงถูกจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของความดังและคุณภาพเสียงที่ได้นะครับระหว่างไมค์ติดเสื้อที่ติดในตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งติดปกตินะครับ แล้วก็ไอ้ที่เราติดที่เราเลื่อนขึ้นมาแล้วติดข้างๆอย่างพวก ISOMAX พวกนี้ นั่นเองนะครับคำถามต่อไปก็คือว่า มันพอมีวิธีไหมถ้าเกิดว่า วี ไอ พี เนี่ย เขาต้องเรียกว่าท่าน วี ไอ พี ท่านไม่อยากจะใช้ไมค์ ISOMAX อยากจะใช้ไมค์คลิปเขาบอกว่าเขาเคยไปงานอื่นมาแล้วมันสามารถใช้งานได้อ่ะ อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่า ต้องคุยกับ วี ไอ พี เขาให้ดีนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยผมก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมอะไรขนาดนั้นนะฮะเรามี solution ไมโครโฟนให้ทดสอบคือถ้าเกิดว่าท่าน วี ไอ พี ท่านมีเวลาและท่านสามารถที่จะมางานได้ล่วงหน้าก่อนสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่ท่านจะเข้าไปนั่งชิวๆในห้อง วี ไอ พี เพื่อรับประทานข้าวเที่ยงเนี่ย มาลองไมค์ก่อนไหมฮะ นะฮะแล้วก็ จะได้รู้กันเลยว่าโอเคสภาพในห้องนั้นใช้ได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าที่แน่ๆเลยก็คือถึงแม้ว่าผมบอกว่าไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ได้เสมอไปบางทีมันอาจจะมีสภาพแวดล้อมอะไรบางอย่างบางทีเราอาจจะไปเจอ talker หรือว่า speaker หรือ วี พี ที่ สามารถที่จะเปล่งเสียงได้ก็ได้นะครับมันยังมีอีกหลายเหตุผลหลายปัจจัยเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมประเมินออกไปให้เนี่ย มันก็จะมีประสบการณ์มีโน้ตฮาวมีการคาดคะเนเผื่อไว้ นะครับถ้าเกิดว่าผู้พูดเนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการมาทดลองไมค์ได้นะครับแล้วรู้จะได้รู้เป็นตรงนั้นเลยว่า solution ไหนเนี่ยเหมาะที่สุดเนี่ยมันจะดีมากๆครับ ขอจบวิดีโอบล็อกตอนที่สิบเอ็ดแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ